ข้อแรกนะคะ ขอคำอธิบายเพิ่ม ภาวะที่จะเห็นว่าเผลอเข้าไปในอารมณ์ เวลาการใช้สามการ เพราะมักจะรู้สึกตัวหลังจากที่เผลอเข้าไปแล้วจนใจอิ่มและหยุดเองเจ้าค่ะ
มันต้องใช้เจตนาอีกหน่อยหนึ่งนะ เวลาเรา เราเป็นอย่างนี้บ่อยๆเนี่ยบางครั้งเราทำไปเนี่ยต้องใช้การตั้งใจใส่ไปหน่อยนึง การตั้งใจใส่แต่ละขณะแต่ละขณะแต่ละจังหวะเนี่ย มันจะได้ทำให้ ให้เราจะเห็นได้ชัด บางครั้งถ้าเราทำไปแบบ พอเราทำไปบ่อยๆเข้าบ่อยๆเข้าไอ้ความคุ้นชิน หรือความเคยชินน่ะ มันก็จะเริ่มเข้ามาแทรกแซงเราอีก พอมันแทรกแซงได้บ่อยๆปุ๊บมันก็จะทำให้เรา เพลินได้ง่าย ฉะนั้นบางครั้งต้องใส่เจตนาลงไปหน่อยนึง ตั้งต้นดีๆเริ่มต้นท่ามกลางดีๆ แล้วสุดท้าย แล้วก็รอยต่อรอยต่ออันที่สองนี่แหละมันจะเป็นรอยต่อจังหวะอีกจังหวะหนึ่งจากเรื่องหนึ่งไปอีกเรื่องหนึ่งเนี่ย รอยต่อตัวที่สองเนี่ยเป็นรอยต่อที่สำคัญ หลายคนนะบางทีนะบางทีบางคนรู้แค่เริ่มต้น ตรงกลางไม่รู้ สุดท้ายไม่รู้แต่บางคนอะ เริ่มต้นรู้ เริ่มต้นไม่รู้แต่มารู้ตรงกลาง แต่สุดท้ายลืม แต่บางคนอะตรงกลางเริ่มต้นไม่รู้ตรงกลางไม่รู้แต่มาเริ่มรู้ท้ายเนี่ย ไอตอนท้ายเนี่ยนะมันจะไปอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยจังหวะที่ไปอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยมันจะทำให้สติตื่นขึ้นมาได้ทันขึ้น ฉะนั้นการ การใช้ตรงจุดนี้นะใส่เจตนาลงไปเพิ่มหน่อยนึง ใส่ความตั้งใจ ก็เรียกว่าตั้งใจก่อนที่จะทำ นะ แล้วเราค่อยหัดไป ประมาณนี้นะ
คำถามที่สองค่ะ ขอพระอาจารย์ช่วยอธิบายในเรื่องของการฝืนมโนกรรม เข้าใจเรื่องของการฝืนกายกรรมและวจีกรรม แต่ไม่แน่ใจว่าเรื่องการฝืนมโนกรรมค่ะ ต่างกับการฝืนความคิด
อ๋อ
ที่เราไม่ต้องห้ามความคิด แต่เห็นความคิดอย่างไรคะ ขอพระอาจารย์ช่วยยกตัวอย่างด้วยค่ะ
อืม การฝืนมโนกรรมอะนะ ส่วนใหญ่เวลามันเกิดอะไรเกิดอารมณ์อะไรขึ้นมาปุ๊บเนี่ย มันจะมีภาวะของการหลงก่อน หลงเข้าไปก่อน การฝืนทางมโนกรรมนี่หมายความว่า ฝืนที่จะไม่ทำอะไร กับภาวะที่เกิดขึ้น มโนกรรมนะ ทางมโนกรรมอ่ะ โดยปกติเวลามันมีอารมณ์ภายในเกิดขึ้นมาปั๊บเนี่ย ทางมโนกรรมเราอ่ะจะเริ่มเข้าไปเสพ เริ่มเข้าไปหลงเริ่มเข้าไปร่วม พอเริ่มพอเริ่มเข้าไปเสพเข้าไปหลงเข้าไปร่วมปุ๊บมันจะผลักดันมาสู่กายกรรมกับวจีกรรม แต่การฝืนมโนกรรมอ่ะคือ เวลามีอารมณ์เกิดขึ้นเช่นมีความพอใจเกิดขึ้นอ่า แล้วก็ ไม่เข้าไปเสพไม่เข้าไปร่วม ในความพอใจนั้น อันนี้การฝืนมโนกรรมนะ คืออย่าเข้าไปเสพอย่าเข้าไปต้านและอย่าเข้าไปตาม ที่เราหัดฝึกว่าไม่ต้านแล้วไม่ตามอันนี้เป็นการฝึกฝืนมโนกรรม ไม่ต้านอารมณ์ใดๆทั้งสิ้นและไม่ตามอารมณ์ใดๆทั้งสิ้นนี่คือประเด็นที่หนึ่ง ในการฝืนมโนกรรมต้องหัดฝืนแบบนี้ ปล่อยให้อารมณ์เขาเกิดขึ้นมา ด้วยตัวของเขาเอง แล้วเราไม่ไม่ต้านอารมณ์นั้นและไม่ตามอารมณ์นั้น แต่เมื่อก่อนเราเคยแต่ตาม กับต้านอยู่เสมอเสมอทีนี้เราฝืนพฤติกรรมในการต้านอารมณ์และตามอารมณ์นี้ก่อนในเบื้องต้น ในเบื้องต้นเนี่ยหัดตรงนี้ก่อนเพื่อให้จิตมันเป็นปกติ และอีกอันหนึ่งคือ พลิกตัวเองให้เป็น จากหลงเป็นรู้ พลิกมาให้เป็น จากหลงเป็นรู้ บ่อยๆเพราะการพอเราพลิกออกมาเป็นรู้เมื่อไหร่ปุ๊บนี่ก็เป็นการฝืนมโนกรรม เพราะโดยปกติอย่างมโนกรรมเราอ่ะมันจะมักหลงไปในอารมณ์แต่พอเรารู้ขึ้นมาปั๊บเนี่ยตื่นขึ้นมารู้ขึ้นมาปั๊บเนี่ย มันจะทำให้พอรู้ปั๊บเนี่ยมันทำให้มโนกรรมนั้นหยุดชะงัก หยุดชะงักการเข้าไปร่วมหยุดชะงักการเข้าไปเป็น หยุดชะงักการเข้าไปเสพ แต่พลิกตัวเองกลับมาเป็นเห็นอารมณ์ เห็นเป็นผู้เห็นเป็นผู้ดูอารมณ์เนี่ย นี่คือให้พลิกให้ฝืนแบบนี้ ฝืนจากเผลอ จากเผลอมาเป็นรู้จากหลงเป็นรู้เนี่ยพลิกไว้เนี่ย ฝืนจากหลงเป็นรู้แล้วก็ฝืนการฝืนมโนกรรมโดยการไม่ต้านแล้วก็ไม่ตามไม่ต้านอารมณ์ใดทั้งสิ้นไม่ตามอารมณ์อารมณ์ใดๆทั้งสิ้น หรือฝืนอีกประเภทหนึ่งที่สามก็คือ ฝืนการที่จะไม่ทำอะไรในใจอ่ะ อะไรเกิดขึ้นมาปุ๊บแล้วเรามันจะไม่มีปฏิกิริยาในการทำอะไรกับทำอะไรกับอารมณ์ทั้งหมดเลย โดยปกติอ่ะบางครั้งอ่ะในมโนกรรมเราอย่างบางคนอ่ะพอมันคิดมากๆเข้าปุ๊บ เขาก็จะรู้สึกว่าต้องรีบทำบางอย่างให้กลับมา ให้กลับมาอยู่กับ ให้กลับมาอยู่กับเออสมมติว่าเขาคิดเยอะๆต้องรีบกลับมาอยู่กับ อยู่กับมาทางกายอันนี้เขาเรียก อันนี้เขาเรียกว่าไม่ได้ฝืนนะ เขาเรียกเหมือนเหมือนเหมือนฝืนอ่ะแล้วเหมือนเหมือนกับฝืน ฝืนกลับมาอยู่กับกายฝืนไปอยู่กับกาย มันมีหลักการหนึ่ง เรายังจำ คลื่น กับฝั่ง ได้ไหม คือหลักการในการปฏิบัติอ่ะบางคนอ่ะ ไปเล่นคลื่น หันหน้าไปหาคลื่นเหมือนเราไปทะเลสังเกตดูนะถ้าเราไปมองทะเลมองไปที่คลื่นมองไปที่ทะเลออกไปปุ๊บเราจะไม่เห็นฝั่ง แต่พอเราแต่เรากลับหันหลังให้กับฝั่ง ในทางตรงกันข้ามพอเราหันหลังให้ฝั่งปุ๊บเราก็ไม่เห็นทะเล เราจะฝึกยังไงให้มันเห็นทั้งสองอย่าง ไม่ต้าน แล้วก็ไม่ตามเนี่ย ให้มันเห็นทั้ง ทะเลเห็นทั้งคลื่นเห็นทั้งทะเลและเห็นทั้งฝั่ง เราต้องหันข้างๆให้มัน หันข้างๆให้ ปล่อยให้คลื่นทะเล เกิดของของเขาไป ไม่ได้สนใจมาก หรือก็ปล่อยให้ฝั่งที่เราเดินอยู่เราก็เห็นแต่เราก็ไม่ได้สนใจมาก เราสนใจอ่ะมันมีอยู่สองสองอย่างนี้เห็นทั้งฝั่งเห็นทั้งทะเล เห็นทั้งเห็นทั้งฝั่งและเห็นทั้งคลื่นทะเลเนี่ยเหมือนกับเราเดินในทะเลปุ๊บเห็นข้างๆอย่างเงี้ย แต่ถ้าจิตเราต้านเมื่อไหร่หรือตามเมื่อไหร่ มันเหมือนกับหันหลังให้ทะเลบ้าง หันหลังให้ทะเลปุ๊บก็เห็นแต่ฝั่ง หรือหันหลังให้ฝั่งก็เห็นแต่ทะเล ไอการต้านและตามมันจะทำให้เป็นอย่างนั้นแต่ถ้าเราไม่ต้านไม่ตามเนี่ยมันจะเห็นแบบข้าง ข้างข้าง นั้นกรณีที่ว่า ไม่ทำเวลามันเกิดเผลอขึ้นมาปั๊บ เวลาเราฝืนนะอย่าฝืนแรงเกินไปไม่ใช่เผลอมาปั๊บก็กลับมาเลย สมมติว่า พอหันหน้าไปดูดูหันหน้าไปดูคลื่นดูทะเลดูอารมณ์ปุ๊บเผลอเข้าไปเล่น รู้ปุ๊บหันหลังกลับมาอยู่ที่ฝั่งเลย ไม่ยอมหันไปดูอีกอันนี้ก็เรียกว่า มันยังไม่ใช่ มันยังไม่ใช่ฝืนมันยังไม่ใช่ฝืนจริงๆอันนั้นก็เรียกว่ามันฝืนแบบ แบบปฏิเสธ นะภายในเราอ่ะ ฉะนั้นเราให้จำหลักการดีๆนะหนึ่ง ไม่ต้านและไม่ตามนี่เรียกการฝืนในใจ สองไม่ทำอะไร ไม่ทำอะไรกับอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงให้เขาเกิดเองเขาเขาอยู่เองเขาเขาดับเองเขา อดทนเอาหน่อยนี่ก็เป็นการฝืน แต่ไม่ได้ปฏิเสธด้วย สาม ให้เปลี่ยนบ่อยๆจากหลงเป็นรู้ นี่แหละก็เรียกการฝืนด้านใน สามประเด็นนี้
ไม่เข้าใจที่บอกว่า ให้รู้การเป็น อย่าสนใจการเป็น แต่ให้สนใจสภาวะของการเป็น
อ๋อ
ขอพระอาจารย์ช่วยอธิบาย และยกตัวอย่างคำว่า สภาวะที่เป็นด้วยเจ้าค่ะ
ให้รู้การเป็น อย่าสนใจการเป็น แต่ให้สนใจสภาวะของการเป็น มีสามอย่างนะ ให้รู้การเป็น อันนี้เป็นการ ฝึกให้ไม่ยึดติด ทั้งหมดเลยนะ เป็นการว่าถ้ามันเป็น ให้รู้การเป็นให้รู้การเป็นของอารมณ์นั้นๆให้รู้การเป็นของอารมณ์นั้นๆ มันจะมีอันหนึ่งที่เราเคยที่เราพูดไปสองอย่างที่ว่าการที่พูดให้ไว้มันนั้นน่ะ ให้รู้การเป็นนี่หมายความให้รู้การเป็นของอารมณ์นั้นๆนะ อย่าสนใจการเป็น หมายความให้แค่รู้การเป็นของมันอย่าสนใจการเป็น คำว่าสนใจการเป็นเนี่ย คือเข้าไปร่วม เข้าไปสนใจ จนลืมตัวเอง จนลืมจนลืมตัวรู้จนลืมตัวตัวผู้รู้ผู้เป็นเนี่ยมันจะมันลืมตัวรู้ที่นี่ไปมันไปสนใจภาวะนั้นจนเกินไป แต่ให้สนใจภาวะของการเป็น สนใจภาวะของการเป็นคือ รู้การเป็นแต่ตัวเอง รู้การเป็นแต่จิตใจไม่ได้เป็นด้วย แต่รู้ภาวะของมันนะบ่อยๆที่อาตมาพูดในเทปวันนั้นเมื่อวานก่อนน่ะที่ว่า ไม่เป็นอะไรกับอะไรอ่ะ นั่นแหละคือภาวะของคำตอบนะลองไปฟังดูนะ ที่ว่าไม่เป็นอะไรกับอะไรอ่ะ นี่เขาเรียกว่าเป็นภาวะของการที่ว่า เราสนใจภาวะ ภาวะของการที่รู้การเป็นของมัน ทั้งหมดเลย มันจะแยกสองตัวตัวหนึ่งเป็นตัว ตัวเป็นอีกตัวหนึ่งเป็นตัวรู้การเป็น มันจะแยกกันอยู่อย่างนี้ไอ้ตัวรู้การเป็นนี่แหละเป็นสิ่งที่สำคัญ มันเป็นภาวะที่สำคัญภาวะของการที่รู้การเป็นแต่ตัวเองไม่ได้เป็นด้วย
ฝึกฝืน ฝืนนิสัยเคยชินเก่าๆ ที่พระอาจารย์พูดถึงส่วนใหญ่จะเป็นนิสัยที่ไม่ดี แล้วถ้าเป็นนิสัยที่ดีล่ะเจ้าคะ จะต้องฝึกฝืนอะไร ข้อที่หนึ่งนะคะ ฝืนอะไร ข้อที่สอง ฝืนอย่างไร และข้อที่สาม ทำไมต้องฝืนเจ้าค่ะ
นิสัยที่ดีๆ ทำไมต้องฝืนด้วย เคยเห็นคนติดดีไหม <laughs> คนติดดีเนี่ย เคยเห็นไหม บางครั้งอ่ะ นิสัยที่ดีๆอ่ะ พอเรามีนิสัยที่ดีๆแล้วเราไปสำคัญมั่นหมายนิสัยที่ดีๆของเราเนี่ยเวลาเจอคนที่นิสัยเสียๆเมื่อไหร่พวกเราจะรู้สึกไม่ชอบ ไม่ชอบเพราะว่า นั่นแหละมันไปหลงติด ไปหลงติดนิสัยที่ดีๆอันนั้นน่ะไปหลงติดมัน ไปหลงติดไปยึดติด กับนิสัยที่ดีเหมือนเรายึดติดกุศลทั้งหลายทั้งปวงอ่ะกุศลทำไมต้องฝืนด้วย บางครั้งอ่ะกุศลทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเราทำเราทำมันแล้วเนี่ยบางคนทำไปแล้วอ่ะ นิสัยดีๆทั้งหมดคือกุศลนั่นแหละ พูดง่ายๆกุศลทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยบางทีเราทำไปแล้วเนี่ย แล้วเราไปยึดติดการทำดี พอเจอคนไม่ดีเจอของไม่ดีเจออารมณ์ไม่ดีเมื่อไหร่ปุ๊บ มันจะปฏิเสธ มันจะปฏิเสธไงเราเลยต้องฝึกฝืน ฝึกฝืนออกมาเวลาเจออารมณ์ดีๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งคำพูดเนี้ยในยะอันเนี้ยมันจะฟังเหมือนว่า ฉันมีอารมณ์มีความสุข มีความสบาย ก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรทำไมต้องฝืนด้วยอะไรประมาณนี้ ฝืนสิ ไม่งั้นแล้วมันจะไปติดความสุขติดความสบาย ที่เป็นของชั่วคราว มันอยู่เรื่อยๆ ต้องฝืนนะ ฝืน เพื่อไม่ให้มันหลง ฝืนอย่างไร ฝืนอย่างไร ไปดูโทษของของ ไปโทษดูโทษของนิสัยดีๆสิมันมีอะไรบ้างฝืนอย่างไรวิธีการฝืนอ่ะฝืนอย่างไร ก็บอกแล้ว อย่าเอากายกรรม วจีกรรมและมโนกรรมไปทำ บางครั้งน่ะ ไอการ เป็นนิสัยดีๆอ่ะบางครั้งอ่ะมัน อาจจะไม่ดีก็ได้ในจังหวะและโอกาสต่างๆเนี่ย ต้องดูอย่าเอากายกรรมฝืนอย่างไรคืออย่าเอากายกรรมวจีกรรมมโนกรรมไปทำตาม อารมณ์นั้นๆนั่นแหละเรียกว่าฝืน ทำไมต้องฝืนด้วย ทำไมต้องฝืนด้วย ที่ต้องฝืนเพราะอะไร เพราะต้องฝึกออกจากอนิสัยดีๆ ไม่งั้นแล้วมันติดยึดกับนิสัยดีๆอันเนี้ย บ่อยๆแล้วพอเจอนิสัยที่ไม่ดีของคนอื่น มันจะไปเกลียดเขา ฉะนั้นต้องฝืนด้วย เพราะบางครั้งเราฝืนเรื่องที่ไม่ดีอ่ะเราก็ลืมไปเรื่องที่ดีส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องมักที่เรามักชอบมักชอบมักพอใจ มักชอบด้วยมักพอใจด้วยมักเพลิดเพลินไปกับมันด้วย ฉะนั้นต้องฝืนไว้ ไฟมีสองชนิดไฟเย็นกับไฟร้อน ไฟร้อนเนี่ยมันรู้ได้ไวแต่ไอ้ไฟเย็นเนี่ยมันรู้ได้ยากหลายคนน่ะเป็นคนดี แต่เป็นคนดีที่ตกนรก เพราะมันติดดี ฉะนั้นนิสัยที่ดีๆก็ตามเนี่ย เราต้องฝืนด้วย บางครั้งมันจะทำให้เราเพลิดเพลินแต่ถ้าเราทำนิสัยดีๆแล้วเราไม่เพลิดเพลินนะไม่เผลอไม่เพลินไม่หลงไม่ไหลไม่ยึดถืออะไรนะ อันนั้นเขาเรียกว่า เราเราไม่ได้หลงมันทำไปเถอะ นะ เพราะโลกนี้มันมีแต่คนนิสัยแย่ๆกันเยอะนิสัยดีๆมีน้อยก็ทำไปเถอะถ้าเราทำแล้วเรา ถึงแม้เราทำดีกับใครแล้วเขาไม่เห็นคุณค่าความดีของเราเราก็ไม่สนใจ อันนี้เราไม่ได้ยึดติดหรือหรือเราทำดีหรือเรานิสัยดีแล้วอยู่กับคนที่ไม่ดีแต่นิสัยเราก็ไม่ได้ไปดูถูกเหยียดหยามอะไรเขา นั่นก็ทำไปเถอะเขาเรียกว่ามันไม่หลง ไม่ได้หลงนะ ทำไมต้องฝืนคือฝืนแบบมันมักเผลอมักเพลินมักชอบมักอวดอ้างมักยกตนข่มท่านเนี่ยเราเลยต้องฝืนมันบ่อยๆประมาณนี้นะ
ข้อที่ห้าเจ้าค่ะ ถ้าเราพิจารณาแล้วว่าการปรุงแต่งนั้นๆ และเราดูก่อน หยุดก่อน และเลือกก่อน จะถือว่าเป็นการฝึกฝืนหรือไม่อย่างไรเจ้าคะ
อันนี้แหละใช่ละ เพราะว่า มีสองคำไง เลือกก่อนทำ หรือทำก่อนเลือก คนที่ฝึกฝืนบ่อยๆเนี่ย มันจะรู้จักว่ามันจะเลือกก่อนแล้วค่อยทำ แต่คนที่ไม่ฝึกฝืนนะมันไปทำไปก่อนแล้วค่อยเลือก ไอ้การฝึกฝืนเนี่ยพอฝึกฝืนเรียบร้อยแล้วเราดูซิว่าสิ่งเนี้ยเราฝืนบางครั้งบางคนไปฝึกฝืนข้อที่ฝึกฝืนเนี่ย บางครั้งฝึกฝืนนู่นฝึกฝืนนี่อ้าวฝึกฝืนแล้วฉันฝืนแล้วนะ อาตมาเคยยกตัวอย่างให้ฟังอยู่เสมอเสมอ มีโยมคนหนึ่งบอกอ้าวไปเดินดูซิ ไปดูอ้าวไปดูฝึกความอยากนะโดยการ โดยการเดินห้างสรรพสินค้า ดูซิว่ามันอยากซื้ออะไรบ้างเขาก็เดินไป แล้วก็เดินไปแล้วก็ฝึกฝืนอ๋อนั่นก็อยากซื้อนี่ก็อยากซื้อนู่นก็อยากซื้อ อยากซื้อหมดเลยทุกอย่าง พอก็เดินกลับไปจบไปหนึ่งรอบแล้วอ่ะเนี่ยฉันฝืนแล้วนะ ฝืนว่าเพราะฉันอยากซื้อแต่ฉันไม่ซื้อ เดินกลับมารอบใหม่ ซื้อมันทุกอันเลยเพราะได้ฝืนแล้ว อันเนี้ยอันเนี้ยต้องดูดีๆ ต้องดูดีๆนะเวลา เวลาเราฝืนแล้วนะต้องดูว่าบางครั้งมันมีเล่ห์เหลี่ยมภายในอ่ะเล่ห์เหลี่ยมภายในว่าฉันทำตามแล้วนะที่เหลือนี่คือฉันทำฉันฉันตามตามฝืนแล้วนะที่เหลือฉันตามหมดเลยอันเนี้ยมัน มันต้องดูว่า ฝืนแล้วว่ามันเลือกก่อนนะที่จะทำเนี่ยพอทำแล้วเราต้องรู้จักนะว่ามันมีวิบากอะไรบ้าง ฝืนเพื่อให้รู้จักว่าเมื่อทำสิ่งนั้นแล้วมันจะเกิดวิบากอะไรตามมา แต่ถ้าใจอ่ะฝืนจนรู้แล้วว่าเมื่อทำสิ่งนี้ปุ๊บ ยอมรับวิบากนั้นได้ ยอมรับความทุกข์นั้นได้อ่ะเราค่อยทำการทำครั้งนี้อ่ะเป็นการทำด้วยความเข้าใจว่าทำเรื่องนี้จะมีผลเป็นอย่างไร ตัวอย่างเช่นอ้าว หยาบๆหน่อยนะ เรารู้นะถ้าไป สมมุติง่ายๆเนี่ยถ้าเราเขกหัวเขกพื้นเนี่ย จะรู้มันเจ็บ สมมุติหยาบๆอย่างนี้แหละ หรือเขกคนอื่นเนี่ย หรือว่าหนึ่งเราจะได้สะใจนะได้สะใจโอ้ยไม่ชอบไอ้ขี้หน้าคนนี้เขกมันสักเป๊กนึงนะ หรือด่ามันสักคำมันด่ามันสัก ด่ามันสักทีหนึ่งวะ เนี่ยพอ พอไป พอไปโอ้ยยังไม่ต้องด่า เดี๋ยว รอจังหวะดีๆก่อนรอโอกาสดีๆก่อนทบเลยทบยอดเลยต้นเลย เอามันเลย พอเห็นมันปุ๊บได้จังหวะได้โอกาสจะใส่ก็ไปเต็มที่เลย เอานู่นเอาเอาเรื่องขุดเรื่องเก่าเรื่องใหม่มันใส่มาเลยทีนี้ อันเนี้ยเห็นไหมพอเราทำตามอารมณ์นั้นไปปุ๊บเนี่ยเรารู้จักไหมว่าเรารับวิบากคืออะไรเราต้อง มี feedback ย้อนกลับมาอีกคนที่โดนด่าเขาก็ด่ากลับขึ้นมาไปทำเขาเขาก็ทำคืนขึ้นมานี่คือวิบากที่มัน มันกลับมาประการที่หนึ่งส่วนประการที่สองคือจิตเราอ่ะเข้าไปเสพความเร่าร้อนเสพความวุ่นวายเสพการ อึดอัดขัดเคืองกับมันเสพอารมณ์ของมันทั้งหมดเลยอันเนี้ยเป็นวิบากภายในที่เราเจออีก เราต้องเข้าใจเมื่อเราฝืนแล้วเข้าใจแล้วเราจะทำตามอ่ะมันจะมีวิบากตามมาคุณยอมรับวิบากนั้นได้ไหมถ้าคุณยอมรับวิบากนั้นได้คุณก็ทำแต่คุณทำทั้งหมดเนี่ยทำด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่ทำด้วยความหลงไหล ไม่ใช่ความแบบหลงงมงายเหมือนเก่า แต่ทำด้วยความเข้าใจว่าเมื่อเราทำสิ่งนี้มันจะมีวิบากอย่างไรมา อันนี้ก็เราฝืนแล้ว หยุดก่อนแล้วแล้วเลือกแล้วจึงทำ ทำแล้วรู้ว่ามันวิบากอะไรเกิดขึ้น และยอมรับวิบากนั้น จึงทำไป ด้วยความเข้าใจ นี่คือเหตุผลกันให้ฝืนก่อนเพื่อให้หยุดชะงักดูซิว่าสิ่งที่เราฝืนเนี่ย มันมีวิบากยังไง และมีผลเป็นยังไงแล้วเราต้องการ ต้องการเอาผลนั้นไหมถ้าเราต้องการผลนั้นเราก็ทำแต่เราไม่ต้องการผลนั้นเราก็เลิกทำ มันจะจบ เหมือนคนเขาสูบบุหรี่เนี่ยพอก็ฝืนฝืนได้ปุ๊บอะผลของการติดบุหรี่เป็นยังไง ต้องเสียทรัพย์เสียสุขภาพ แล้วก็เป็นที่รังเกียจของสังคม แต่เขาก็ยอมรับว่าเมื่อฉันฉันอยากดูดอ่ะ แต่คุณต้องยอมรับนี่นะเสียทรัพย์ด้วยเสียสุขภาพด้วยแล้วก็เป็นที่รังเกียจของสังคมด้วยคุณต้องยอมรับอันนี้นะแต่คุณทำ อันเนี้ย คุณต้องเข้าใจว่าคุณต้องรับวิบากของคุณนะ แต่สมมติว่าเบื่อแล้วขี้เกียจแล้วฝืนไม่ดีกว่าเลิก อ้าวเขาก็ได้อานิสงส์ตัวใหม่พอเลิกมาปุ๊บทรัพย์ไม่ต้องเสีย แล้วก็ไม่เป็นที่รังเกียจของสังคมและสุขภาพก็ดีขึ้น อันนี้ก็เรียกว่า เมื่อฝืนแล้วดูซิเป็นคนเลือกเลือกในที่ไหมเลือกด้วย เลือกเลือกด้วยความเข้าใจว่าทำไปแล้วมันมีวิบากอย่างไร ไม่ทำแล้วได้รับวิบากอะไร แล้วจึงทำ อันเนี้ยหลักการฝืนเป็นอย่างนี้ ทำก่อนเลือกก่อนทำหรือทำก่อนเลือก ถ้าฝืนน่ะมันจะเป็นการเลือกก่อนแล้วค่อยทำแต่ถ้าไม่ฝืนน่ะมันจะไปทำก่อนแล้วค่อยมาเลือก ประมาณนี้
การฝึกฝืนที่จะอยู่นิ่งๆ บางครั้งก็รับรู้ว่าเป็นการทำอะไร บางอย่างกับการฝึกฝืนที่จะนิ่งๆ ซึ่งเป็นความคิดปรุงแต่งอีกขั้นหนึ่ง ดังนั้นถือว่าเป็นการฝึกฝืน หรือฝืนที่จะฝึก และปรุงแต่งกับการฝืนนั้น หรือไม่อย่างไร หมายเหตุค่ะ ถ้าพิจารณาแล้วสังเกตเห็นว่าใจไม่ปกติ น่าจะต้องกลับมาอยู่ที่ฐานกายก่อนเจ้าค่ะ ในความเห็นของโยม กราบเรียนถามความเห็นของพระอาจารย์เจ้าค่ะ
มันก็ฝึกฝืนนั่นแหละไม่ใช่มีอะไรหรอก โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะการฝึกฝืนภายในเนี่ย ในที่หมายความว่า ไม่ใช่ให้มันอยู่นิ่งๆนะ นิ่งที่จะไม่ทำอะไรกับทุกสิ่งไม่ทำอะไรกับอะไรเนี่ย เป็นการฝึกฝืนข้างในที่ว่า เราจะนิ่งไม่ทำอะไรกับอะไรทั้งนั้นเลยไม่ทำอะไรกับอารมณ์ทั้งหมดเลย ไม่ว่าอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงเขาจะทำอะไรก็ตามปล่อยให้เขาทำเราจะฝืนอยู่นิ่งๆที่จะไม่ทำอะไรกับเขาไม่ใช่ไปนั่งนิ่งๆอย่างนั้นนะ อันนั้นข้างนอกแต่ข้างในอ่ะ ข้างในอ่ะนิ่งดูเขานิ่งศึกษาเขานิ่งที่จะเรียนรู้เขา นิ่งที่จะไม่ตอบโต้นิ่งที่ไม่ต้านนิ่งที่จะไม่ตาม อันเนี้ยเป็นการฝึกนิ่ง ฝืนฝืนนิ่งนิ่งข้างใน นะ บางครั้ง เมื่ออยู่ไม่ไหวก็กลับมาฐานกายก็ถูกแล้วบางครั้งนะก็กลับมาแต่ว่ากลับมาฐานกายเนี่ยอย่ากลับมาแบบ ปฏิเสธมัน กลับมาแบบเออ บางทีนะมันมีฟังมันมีเรื่องนู้นมากนะมากมากเข้าก็เอาเอากายเข้าไปใส่ด้วยบ้าง เพื่อพยายามที่จะให้ช่วยเขาสร้างความนิ่งให้มากขึ้นโดยอาศัยฝั่ง โดยอาศัยฝั่งให้มากขึ้น บางครั้งถ้าเราไม่มีฝั่งอ่ะไปนั่งนิ่งอยู่ท่ามกลางคลื่นเนี้ยอยู่ลอยคออยู่ในทะเลนิ่งยังไงก็นิ่งไม่ค่อยได้ โดนซ้ายทีโดนขวาทีก็เอากลับมาบนฝั่งหน่อยนึง แล้วก็ดูมัน มันจะได้สบายขึ้น แต่ว่าจิตเราจะไม่ตอบโต้และไม่ต่อต้านเขาเหมือนเดิม นี่เราฝึกฝึกฝืนแบบนิ่งๆภายใน ควรฝึกอย่างยิ่ง และควรฝึกให้มากที่สุดด้วย ถ้าฝึกได้บ่อยๆเนี่ยมันจะรู้จักวิธีวิถีชีวิต ว่าจิตแยกออกจากอารมณ์ทั้งหมดเป็นยังไง
ประเด็นถัดไปก็คือประเด็นที่เข้าใจของการฝึกฝืนฝึกออกในสัปดาห์ที่สามค่ะ ประเด็นที่เข้าใจนะคะ จากที่เพื่อนๆกัลยาณมิตรได้แจ้งมานะคะ มีหลายข้อเลยค่ะ อย่างข้อแรกก็คือการฝึกออกจากความคิดและอารมณ์ด้วยการรับรู้สังเกตเห็นและยอมรับทุกสิ่ง ข้อที่สอง ฝึกฝืนออกจากอารมณ์ด้วยการกลับมาอยู่ที่ฐานกาย ข้อที่สาม หมั่นสร้างความตั้งมั่นของจิตใจในการรับรู้สังเกตเห็นของฐานกาย อายตนะทั้งหก สร้างเจตนาตัวรู้โดยใช้วิธีรับรู้สังเกตเห็น ใช้สามการ ทำกิจวัตรต่างๆทีละขณะ เพื่อรู้ตัวเผลอและตัวหลง ข้อที่สี่ ถ้าเราไม่ทันอารมณ์ อารมณ์เกิดขึ้นแล้วให้ฝึกฝืนกายกรรม วจีกรรม ไม่ให้เข้าไปร่วม ข้อที่ห้า การที่จะทำให้การฝึกฝืน ฝืนออกจากอารมณ์เข้มแข็ง เราต้องมีสมาธิที่ตั้งมั่น เราต้องฝึกให้อยู่กับฐานกาย เพราะฐานกายเป็นปัจจุบันขณะ ทุกสิ่งจะไหลผ่าน โดยที่กายนี้ตั้งมั่น รับรู้และผ่านไปโดยไม่เข้าไปร่วม ข้อที่หก ฝึกออก ฝึกฝืน เพื่อส่งเสริมกำลังของตัวรู้ ให้มีการพัฒนาขึ้น คือเริ่มที่จะเจรไนธาตุรู้ให้บริสุทธิ์ ข้อที่เจ็ด เรากำลังฝึกสร้างเหตุต่างๆ เพื่อเข้าถึงหลักอันเดียวคือ ทำให้ธาตุรู้บริสุทธิ์ ข้อที่แปด รู้แล้วไม่แล้ว ไม่รู้ซื่อๆ ไม่รู้ตรงๆ ไม่รู้ตามความเป็นจริง แต่รู้แล้วเติมความอยาก ไม่ อยากเข้าไป ข้อที่เก้า ทำใจกว้างๆ ยอมรับทุกสิ่งตามแบบของเขา ข้อที่สิบ ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกคือการเป็น เป็นการปรุงแต่งของสังขาร เกิดขึ้นตามเหตุและปัจจัย ข้อที่สิบเอ็ด สิ่งเดียวที่ไม่เป็นคือธาตุรู้ ข้อสิบสอง ให้ฝึกรู้ซื่อๆตามที่มันเป็น อย่าสนใจการเป็น ให้สนใจสภาวะของการเป็น ข้อสิบสาม เจ้าค่ะ ทำไป อย่าซีเรียส เราจะเป็นสหายธรรมที่เดินทางร่วมกัน เพื่อทำให้เห็นธรรม แล้วเราจะช่วยเหลือกัน จับมือกันเดินขึ้นไปนะคะ ขอบคุณสำหรับทีมงานทุกคน ขอบคุณกัลยาณมิตร ขอบคุณพี่ๆทุกท่าน ขอบคุณพระอาจารย์ แล้วก็เครดิตภาพสวยๆ กับ Presentation สวยๆ น้องบีค่ะ อนุโมทนาแล้วก็สาธุค่ะ